สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พามาดูบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีละอองฝนโปรยปรายนิดนึง ซึ่งตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตกจนรุนแรง ตกเรื่อยๆ ตกจนเช้านะคะ แต่ว่าตอนที่แอดลอมทำคลิปนี่ก็คือ แค่มีละอองหน่อยๆนะคะ มาดูความคืบหน้าการทำงานกำแพงกันดินบ้านสวนนะคะ ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเทคานตรงนี้แล้ว เทคานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา วันนี้ช่างก็น่าจะเข้านะคะ เพราะว่าเขาเทคานไปแล้ว เขาน่าจะมาก่ออิฐบล็อก วันนี้น่าจะเสร็จนะ อิฐบล็อกตรงนี้นะคะ เมื่อคืนฝนตกเยอะดินเลยสไลด์ลงมาเห็นไหมคะ มาทับคานที่เขาเทไว้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ดูว่าตรงท้ายสวนตรงด้านข้างก็ทำถึงไหนกันแล้วนะคะ ส่วนประตูนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไว้ให้ช่าง เราจะไขกุญแจไว้ให้ช่างเขาเผื่อเขามาทำงานกันนะคะ โอ้ดูมะม่วง แตกใบอ่อนเยอะเลย บริเวณ บ้านสวนตอนนี้ก็ยังดู ลุอะไรนะยังเกะกะอยู่นะคะเพราะว่า ช่างเขายังทำงานกันไม่เสร็จ ทุกอย่างก็ยังเก็บกวาดเข้าที่ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราเอาทำ เขาช่างเอาเสาไว้ใกล้กันเพราะว่าเอาไว้ทำประตู ไปมาหาสู่กับสวนของแอดชัยกับสาวมนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสเตย์ไว้ยึดเสานะคะ ส่วนด้านหลังนี่ เราก็ให้เขาทำเสาสูงเพิ่มขึ้นมา เสาตรงนี้ก็จะเท่ากับ ที่พ้น คานขึ้นมาก็จะเสมอกันนะคะ แล้วตรงนี้แอดลอมที่ให้เขาทำเสาสูงขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะ ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาอีกให้มันสูง ก็จะเป็นที่มาจากพื้นดินนะคะ จนถึงข้างบนนี่ก็จะเป็นสูง2 เมตรนะคะ ซึ่ง2 เมตรเนี่ยเราจะมีคานดินข้างล่างอยู่แล้วแล้วก็ แอดลอมก็ให้เขาเอาเหล็กเส้น เอาวางไว้ตอนที่เขาก่ออิฐบล็อกขึ้นมา3 แถว แล้วก็พอขึ้นมาก็จะมีคานอีกคานหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ตอนแรกก็จะเป็นคานข้างบนตอนนี้ก็กลายเป็นคานตรงกลางไปแล้วนะคะ ข้างบนนี่เราก็จะก่อขึ้นมาอีก ก็จะสูง2 เมตรนะคะ แอดลอมกระชัยก็ฉาบทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลย ตรงนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรง ส่วนบริเวณด้านข้างนี่ก็จะฉาบข้างนอกอย่างเดียวข้างในไม่ได้ฉาบนะคะ นี่จะเป็นด้านนอกนะคะ ด้านนอกเขาก็จะฉาบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือสรุปงานที่ช่างทำไปแล้วนะคะ ก็คือข้างหลัง ตั้งเสาขึ้นมาให้สูงขึ้นมาอีกกว่าเดิมให้เท่าเสมอกับด้านข้าง แล้วก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาให้สูง จนสุดเสา ก็จะเป็น2 เมตรนะคะ ด้านหลัง ส่วนด้านข้างนี่ก็ เทคานเรียบร้อยคานบนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฉาบไปได้เยอะแล้วนะคะ ก็เหลือนู่นน่ะที่ว่าเขาจะก่อใหม่แล้วก็ จะทำคานข้างบน แล้วก็จะ ฉาบทีหลังนะคะ ก็คงจะเสร็จเห็นช่างบอกว่าประมาณ4 วันก็น่าจะเสร็จ ถึงเมื่อคืนฝนตกวันนี้เขาก็น่าจะมาทำงานนะคะ เพราะว่า มันก็จะเป็นการก่ออิฐบล็อกขึ้นมา แล้วส่วนสเตย์นี่ก็คือ สเตย์ด้านหลังก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านข้าง นี่ก็เริ่มทำไว้แล้ว เดี๋ยวไอ้รอบจะให้เขาเอาเหล็กมาใส่อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นหนึ่งข้างล่างนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใส่เฉพาะข้างบน ซึ่งช่างบอกว่าเหล็กหมด ไอ้รอมบอกว่าถ้าหมดก็คือสั่งมาได้เลย วันนี้เขาก็จะสั่งเหล็กเพิ่ม นี่คืองานที่ช่างทำไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ก็คงจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาอีก ถ้าฝนตกมาอีกเหมือนเมื่อคืนนะ ตกไม่ต้องเยอะหรอกแต่ตกอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้ทรุดแน่นอนเลย แล้วก็ปูนตรงนี้ที่เทกระท่อมไว้ก็คงจะ พังหรือเปล่า ถ้าดินข้างล่างทรุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เขาคงมาทำก็คงหมดปัญหานั่นแหละ อย่างน้อยก็คือถ้าเขายังไม่เอาดินตรงข้างนอก เอามาข้างในก็ยังมีอิฐบล็อกกั้นอยู่ อีกประมาณ 4 วัน 5 วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้องขอบคุณพี่สุนันท์วานโดอเมริกา คุณสมรคันธวงศ์อเมริกา ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่าน ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำกำแพงกันดินครั้งนี้ให้แอดลอมนะคะ ซึ่งมูลค่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ FC ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองและครอบครัวของท่านทั้งสอง มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ มีความสุขมากๆ ทุกคนในครอบครัว มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จทุกเรื่องทุกประการ ขอบคุณมากนะคะ ฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามด่านให้พิราวรรณ ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือน พิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ